สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ อสมจะได้รับเงิน สอง รายการ และหัก หนึ่ง รายการ รายรับรายการที่ หนึ่ง ครับ ค่าป่วยการอสมจำนวน หนึ่งพัน บาท เป็นของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โอนเข้าบัญชีอสม สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ รับไป หนึ่ง รายการ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ รายการที่ สอง ครับ โอนเข้าบัญชีอสม สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าร้อย บาทครับ เป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า อสม เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ห้าร้อย บาทนะครับ รวม สอง รายการก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รายการหัก เดือนนี้ฌกสอสม หักเงินสมาชิก อสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับจำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เพื่อช่วยเหลือทายาทอสมที่เสียชีวิต ที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ สาม ห้าร้อยสามสิบห้า รายนะครับ รายชื่อแนบไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ กดดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ